สวัสดีครับ หลังจากทำงานมา ไปหว่านข้าว ถึงแม้ว่าจะเป็นการแค่เดินตามหลังคน หว่านข้าวให้นะครับ มันก็เหนื่อยเหนื่อย แต่ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้เริ่มจะติดกับของเปรี้ยวตอนเที่ยง <laughs> วันนี้เป็นตำมะขามนะครับตำมะขามแล้วก็ เจ็บยอดผักกระแยงมาด้วย หอมหอมแล้วก็เข้ากันมากๆเลย ดูปลาแดกครับ ปลาร้าปลาร้าพูดมันเพราะๆหน่อยตีปลาร้า เห็นไหมเนี่ย หางปลาร้าเป็นตัว แล้วเราก็จะหยิบใส่ปากคืออพี่สาวตำมาเป็นตัวนะครับแต่ว่าเราก็เลยใช้กรรไกรตัด ให้มันสั้นมันจะได้ค่อยๆกินจะได้ไม่ต้องมาฉีก อันนี้เป็นตำมะขามครับ หอม หอมผักกระแยง เห็นว่าความอร่อยครับเห็นไหม หอมผักกระแยง เค็มปลาร้าเปรี้ยวมะขามเผ็ดพริก สดทั้งปลาร้าทั้ง มะขามดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์ปลาร้าเดี๋ยวหาว่าไม่ใช่ เนี่ยโชว์ปลาร้าเป็นตัวนะครับ เห็นไหม แล้วก็ตักมะขามใส่ปาก เอาหยิบยอดผักกระแยงใส่เข้าไป สุดยอดความอร่อยครับ หายากหายาก ความอร่อยแบบนี้ กว่าจะได้มีกว่าจะได้เจอ มดอย่ากัดมดอย่ากัด ครับ ตำมะขาม เปรี้ยวครับครับครับ ตำมะขามเปรี้ยวแล้วก็ ปลาร้ายอดผักกระแยง ปลาร้าอีกตอนครับปลาร้าอีกตอน ไม่ต้องดูหรอกห้ามดูเดี๋ยวจะหิว <laughs> คือมันตัดท่อนเล็กแล้วมันไม่เห็นเมียนยากครับ นะ ของแซ่บไหมเนี่ยของแซ่บหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็ วันนี้เริ่มติด กินของเปรี้ยวตอนเที่ยง <laughs> พอถึงตอนเที่ยงแล้วน้ำลายไหลอยากกิน <laughs> อยากกิน แต่ยังไม่มีอาการของการเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะ แต่ว่า ถือว่าแซ่บไปแล้วกัน <laughs> ยิ่งวันนี้มีผักกระแยงป่าผักกระแยงนามาใส่ด้วยหอมหอม อื้อหือ ยอดเลยบอกใครเชียว ความแซ่บเนี่ย ไม่ธรรมดาเด้อ อืม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดกันต่อไปนะครับ สุดยอด นะยังไม่อิ่มแต่ก็เผื่อทุกคนได้นะครับ มาซดคำใหญ่ๆเผื่อทุกคนก่อน อืมมามีพริกด้วย เริ่มจะเผ็ดไม่ใช่อะไรเริ่มเผ็ด <laughs> เดี๋ยวความหอมและความแซ่บ หายากหายากแบบนี้หอมหอมแซ่บๆเปรี้ยวๆแบบนี้สุดยอดครับ ใกล้จะหมดแล้วนะเนี่ย ดูดิ คำใหญ่ๆใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เอา หมดก็ทั้งมันเผื่อทุกคนอยู่แล้วเอาอีกคำครับเผื่อทุกคนดูเต็มช้อนขนาดไหนอืม อืม ความสุดยอดความจี๊ดจ๊าดความหอม ครบครบรสครบรสนะครับ อร่อยมาก มาครับคำสุดท้ายแซ่บๆ คำสุดท้ายแซ่บๆ เผ็ดจี๊ดจ๊าดกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าสุดยอด นะครับมีแค่นี้นะครับอ่า เดี๋ยวอาจจะมีต่อมีต่อมีต่ออีกนิดเดี๋ยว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 ไปดูก่อนว่ามีอะไรต่อนะนะนะ มาครับส่งท้ายอืมอ่าเราไปลงมาเราก็ต้องได้กินแหละครับ เนี่ย ต้มปลาหลด รู้จักปลาหลดกันไหมเนี่ย ต้มส้มปลาหลด อ่า ลูกมะขาม อ่อนแซ่บๆ <laughs> ใส่ผักกระแยงนะครับ พี่สาวทำไว้ครับ เราไปเห็นว่าจะไม่กินข้าวเที่ยงนะครับ เราไปเห็นก็เลยเอามาเกือบส่งท้ายให้ดู <laughs> ครับ ผักกระแยงแล้วก็ต้นหอมนะเห็นไหมผักกระแยงต้นหอม อื้อหือ สุดยอดจริงสุดยอดจริง อืม ปลาหลดถึงจะตัวเล็กแต่ก็อร่อยนะครับเนี่ยปลาหลด แซ่บๆอ่ะ ข้างเขาจะแข็งหน่อยนะตัวเล็กปลาหลดเนี่ย ภาษากลางเขาเรียกปลาหลดอยู่นะ ไม่มีภาษาอื่นนะปลาหลดเนี่ย ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมน่าจะใช่เนาะปลาหลดภาษากลางก็เป็นปลาหลดอยู่เนาะ <laughs> อื้อหือ อื้อหือ ยอดความแซ่บอื้อหือ ต้มปลาหลดเด้อ ต้มปลาหลดเนี่ยแซ่บนะครับ อืม อืม อ่ะเคี้ยวเป็นตัว ตัวกำลังพอดีเคี้ยว อื้อหือ สุดยอดของการต้มปลาหลดแซ่บๆอืม ตัวท้ายจบ เรียบร้อย กินเล่นด้วยไม่เอาข้าวใส่ด้วยเป็นไงเราเป็นไงเราเป็นไงเราของแซ่บโอ้ยต้มปลาหลดแซ่บสุดยอดนี่นะครับบ๊ายบายขอบคุณครับครับ